อ่ะครับ เรามาดูกัน สำหรับ คนที่ชอบนอนนะครับ นอนแล้วมีปัญหา ทั่วไปจะจับโทรศัพท์นะฮะ โทรศัพท์ก็จะ จับบ่อยมากพอจับปุ๊บมันก็จะมีปัญหาช่วงเส้น ขอบช่วงนี้ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ อาจำไว้นะครับและช่วงนี้มีแน่นอนแต่ชิดกระดูกหมดเลย แล้วแนวนี้ มาถึงแนวนี้นะครับ อ่ะดูวิธีการแก้นะ เราจะต้องใช้ไม้นิ้ว ใหญ่ๆกว่านี้นะครับเอาไม้นิ้วนะครับ ก็ เอาขอบมุมมัน ในการ บิด นะใช้มือหนึ่งบิด นะ